เรานักศึกษาเนี่ยเราเรียนเหตุผลกันนะ เราเรียนเหตุผลกันถ้าเราเข้าถึงเหตุผลแล้วเราจะไม่เชื่อในคำพูดที่ไม่มีเหตุผล เว้นแต่เราไม่เข้าถึงเหตุผลเท่านั้น อะไรก็ได้หมดทั้งนั้นไอ้นั่นก็ได้ไอ้นี่ก็ได้ วิปัสสนาก็เหมือนกัน อย่างนั้นเขาก็ได้เหมือนกันละอย่างนี้เขาก็ได้เหมือนกันละนี่อย่างนี้นี่แสดงว่าอย่างนั้นก็ได้อย่างนี้ก็ได้ถ้าอย่างนั้นก็ได้อย่างนี้ก็ได้ ทำไมล่ะพระพุทธเจ้าไม่สอนไว้ ทำอย่างนี้ละมันง่าย ง่ายดีสะดวกดีเพราะอะไร ก็แสดงว่าพระพุทธเจ้า ไม่มีปัญญาพอที่จะตรัสรู้ใช่ไหม ที่ตรัสรู้ว่า ไอ้อย่างนี้แหละสะดวกกรรมฐานอย่างนี้แหละสะดวก นะ ไม่รู้จึงไม่วางไว้ในมหาสติปัฏฐานใช่ไหม ไม่วางไว้นี่ เดี๋ยวนี้มาอาจารย์สมัยใหม่นี่เขารู้มากกว่าพระพุทธเจ้าอีกรู้ไหมล่ะ เขาจึงมาจัดแม้แต่ไม่วางไว้ในมหาสติปัฏฐานนะคุณใหญ่อยู่แล้วมหาสติปัฏฐานของท่านบอกว่าจบพระไตรปิฎกนะพระไตรปิฎกถ้าย่อลงแล้วทั้งหมดแล้วก็ อย่างย่อก็คือได้แก่มหาสติปัฏฐานจบหมดแล้วมีไหมอะไรที่นอกจากอภิธรรมที่ ที่เรียนน่ะมีไหมในมหาสติปัฏฐานนี่มีหรือไม่มีไม่มีใช่ไหม นี่ตกลงอาจารย์เดี๋ยวนี้ดีกว่าพระพุทธเจ้าอีก นี่ไหมเป็นไปได้ไหมความรู้สึกอย่างนี้น่ะเป็นไปได้ไหมถูกไหมฮะ คนที่มีความรู้สึกอย่างนี้ถูกไหมแก่ผู้ที่นับถือพุทธศาสนานะ เพราะฉะนั้นอย่างน้อยทีเดียวพวกเราเนี่ย ขอให้ยึดสติปัฏฐานไว้เป็นหลักก็แล้วกัน แล้วเราก็ศึกษาทำตามอะไรที่นอกจากมหาสติปัฏฐานแล้วบอกแล้วมีทางเดียวนะเอกายโนมัคโคไม่มีทางอื่นอีก พระพุทธเจ้าทั้งหลายที่ล่วงไปแล้วก็ตามและที่จะมาต่อไปอีกข้างหน้าก็ตาม สอนอย่างเดียวกัน สอนสติปัฏฐานสี่นี้เท่านั้น เอาละพวกเรานักศึกษาน่ะ อาจจะไม่รู้ว่าอะไรก็ทำถูกทำผิดด้วยเหตุผลหรือไงแต่ขอให้ยึดหลักมหาสติปัฏฐานแค่นี้ยังไม่ได้อีกหรือ นะเราไม่ต้องพูดอะไรทั้งหมดถ้าไม่มีในมหาสติปัฏฐานแล้วก็พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนไว้อาจารย์จะวิเศษยังไงที่จะมาสอนเกินไปจากพระพุทธเจ้าเนี่ย ไม่ได้แน่ๆทีเดียวโดยเหตุผลแค่นี้แค่นี้เท่านี้ค่ะ เอาแค่นี้ขอให้ยึดหลักมหาสติปัฏฐานไว้ก็แล้วกัน นี่เท่านี้ก็พอตัวรอด เดี๋ยวนี้ยังเอาไว้ไม่ได้ ยังต้องไหลไปยังต้องไหลไปตามอาจารย์ ว่าเอออันนั้นมันก็ได้เหมือนกันอย่างนี้มันก็ได้เหมือนกันมันก็สงเคราะห์เข้ากันได้อะไรที่สงเคราะห์เข้าไม่ได้ พวกอัตตกิลมัฏฐานุโยคสงเคราะห์เข้าไม่ได้หรือทรมานกายพวกกามสุขัลลิกานุโยคสงเคราะห์เข้าได้ไหมถ้าอย่างนี้ได้นะเนี่ยเราก็สงเคราะห์เข้าได้ไหมปฏิบัติเป็นสุขสบายเรื่องอะไรเราจะต้องไปทรมานไปไปมามาพูดไปพูดมาแม้แต่ว่า อัตตกิลมัฏฐานุโยคหรือกามสุขัลลิกานุโยคก็จะไม่รู้เสียแล้ว นี่ มันเป็นของข้อใหญ่ที่สุด บรรพชิตไม่ควรเสพหรือผู้ปฏิบัติก็ไม่ควรใช้เดี๋ยวนี้ไม่ได้ นี่ต้องบำรุงบำเรอที่อยู่ในบ้านเราเป็นสุขสบายดีทุกอย่างใช่ไหมเราจะออกไปทำไมทรมานกายเป็นอัตตกิลมัฏฐานุโยคไอ้ที่อยู่ในบ้านนี่เป็นกามสุขัลลิกานุโยคไม่เข้าใจ เห็นไหม ก็ไม่รู้ว่าจะพยายามยังไงนะคะ ศึกษากันเนี่ยขอให้เข้าใจว่าศึกษาเหตุผลกันนะ ไม่ใช่ศึกษาเพียงแต่เชื่อเท่านั้นถ้าเพียงแต่เชื่อเท่านั้นก็อาจจะเชื่อได้อีกเยอะ อาจารย์คนนี้พูดอย่างนี้ก็เชื่ออธิบายอย่างนี้ก็เชื่อเขาบอกหลักฐานมาอย่างนี้ก็เชื่อคนอื่นไม่พูดอีกก็เชื่ออีกนี่อย่างนี้ เพราะฉะนั้น น่าอ่อนใจค่ะน่าอ่อนใจเต็มทีอะไรไม่เข้าถึงเหตุผลบ้างเลย นี่เห็นไหมคะเนี่ยศีลเนี่ยบอกไปแล้วว่าผู้เจริญสติปัฏฐานและอยู่ในบ้านก็จำไม่ได้พูดไปพูดมามักมีองค์แปดเว้นวจีทุจริตทั้งสี่เท่านั้นแหละ เท่านี้ก็รู้แล้วว่าได้หรือไม่ได้ก็วันซืน เป็นอาจารย์เหมือนกันอ่ะขับรถยนต์ไปไฟแดงก็ไม่หยุด ไฟแดงก็ไม่หยุดไม่หยุดตำรวจก็วิ่งตามไป ว่าทำไมถึงไม่หยุดไฟแดง เขาบอกว่า เขาทำวิปัสสนา ดีไหม เขาทำวิปัสสนาผมทำวิปัสสนาอยู่ ตำรวจก็หัวเราะไอ้วิปัสสนาเนี่ยมันก็คงเคยได้ยินบ้างมันก็หัวเราะทางวิปัสสนาก็ทำวิปัสสนานี่ไฟแดงก็ไม่รู้เห็นเหมือนกันแล้วว่าไฟแดง แต่ว่าถ้าพูดถึงปัจจุบันจริงๆแล้วเราก็จะต้องนึกว่าไอ้ไฟแดงเนี่ยรู้ว่าเขาห้ามใช่ไหม เป็นปัจจุบันไหมอย่างนี้ใช่ไหม ทีนี้เราถ้าปัจจุบันจริงๆแล้วมันไม่รู้นะ ไฟแดงเนี่ยเขาหมายว่าอะไรก็ไม่รู้เนี่ยอย่างนี้ก็สักแต่ว่าเห็นนั่นเองเนี่ย เอาเห็นเป็นนามรู้ว่าเห็นเป็นนามพอแล้วใช่ไหมขับไป ตำรวจเขาจะห้ามหรืออะไรอะไรเราไม่ต้องรู้เพราะเรารู้แค่นี้ก็พอแล้วนี่เนี่ยพอวิ่งตามไปบอกว่าทำวิปัสสนา แก้ตัวเลยนะเอาวิปัสสนาเนี่ยมาแก้ตัว หรือแกจะทำจริงๆก็ไม่ทราบนะ อย่าเป็นอาจารย์นะ นี่ก็มีคนนั่งไปในรถแหละพอตำรวจถามเอ๊ะนี่แกจะแก้ว่ายังไงแกจะออกตัวอีกท่าไหนแกก็ออกตัวว่าแกทำวิปัสสนาอย่างนี้อันนี้ก็ตำรวจก็หัวเราะแล้วนี่คุณจะไปไหนล่ะ จะไปไหน ผมจะรีบไปฟังเทศผมจะไปวัด จะไปฟังเทศแต่เดี๋ยวมันจะไม่ทันบอกเรื่อยเชียวนะแต่ตำรวจ ตำรวจมันก็เลยหัวเราะบอกอ่ะไปไปมันก็ไล่อ่ะไปไปงั้นก็ไปเถอะ เนี่ยเขาว่าเอาวิปัสสนาเนี่ยไปเที่ยวเด็กชาย อย่าลืมสิคะเราทำมรรคยิ่งผู้ปฏิบัติได้แล้วเราทำได้ไหม เพราะอะไรการปฏิบัติของเราเนี่ยดิฉันก็พลั่นนักหนาว่าต้องรู้เหตุมรรคผลจะได้หรือไม่ได้ก็ให้รู้เถอะว่าเหตุที่เราต้องปฏิบัติแต่ละอย่างละอย่างเนี่ยเพื่อเหตุผลอะไร ให้กำหนดอิริยาบถเพื่ออะไรมีไหมหลักฐานมีอ่าอย่างนี้และให้กำหนดเพื่ออะไร ไม่ให้ใช้อิริยาบถไม่จำเป็นเพื่ออะไร เวลาเปลี่ยนอิริยาบถให้มีสติรู้ก่อนเพื่ออะไรขอให้รู้อย่างนี้ขอให้รู้อย่างนี้แล้วต้องกำหนดรู้ รูปอะไรนามอะไรเพื่ออะไรมีเหตุผลทุกข้อเลยแต่ถ้าจะไม่ได้เท่านั้นแหละทีนี้เมื่อไปข้อปฏิบัติอันใดถ้าเรารู้เหตุผลแล้วเราจะรู้ว่าข้อปฏิบัตินั้นมีเหตุผล พอไหมที่จะให้เกิด ความเข้าใจอย่างนั้นอย่างนั้นเราก็จะรู้ เนี่ยศีลนี่มรรคแปดนี่นะคะในมรรคแปดน่ะศีลนี้เป็นต้นแห่งพรหมจรรย์เพราะเหตุว่าศีลนั้นพระภิกษุจะพึงชำระในส่วนแห่งปฏิบัติอันเป็นเบื้องต้น เพราะเหตุการณ์นั้น องค์พระผู้ทรงพระภาคตรัสเทศนาว่า ปุเพวะโขปนัสสะ กายกรรมังดูก่อนภิกษุทั้งหลายกายกรรมของภิกษุนี้จะบริสุทธิ์ในเบื้องต้นผู้ที่เจริญมรรคหรือเจริญสติปัฏฐาน วจีกรรม และอาชีวะ การที่จะเลี้ยงชีวิตของภิกษุนี้ก็ย่อมจะบริสุทธิ์ในเบื้องต้น ไม่รู้ว่าถ้าคนเข้าไปที่นั้น อาชีพที่ที่ที่ได้มาเนี่ยหรือปัจจัยที่ได้มาเนี่ยนะคะ อันเนี้ย ไม่เนื่องด้วยกายทุจริตไม่เนื่องด้วยวจีทุจริตแล้วก็ อันนั้นอาชีพนั้นบริสุทธิ์ เนี่ยถือว่าเป็นบริสุทธิ์แต่ถ้าเนื่องมาด้วยกายถ้าพระภิกษุแล้วก็ ต้องบริสุทธิ์ตามวินัย สิ่งใดที่ได้มาอาหารบิณฑบาตหรือจีวรหรือเสนาสนะต่างๆก็แล้วแต่ ที่จะ รับ จาก ทายกทายิกามาถวาย ต้องบริสุทธิ์นะ ต้องวินัยนั้นบริสุทธิ์นะ อย่างนี้แต่ถ้าหากว่าได้มาด้วยไม่บริสุทธิ์อาศัยกายกับวาจาเป็นเหตุแล้ว เป็นมิจฉาอาชีวะ ในมรรคนะศีลในมรรคนะอย่างนี้ ถ้าไม่ใช่ในมรรคก็ไม่เป็นไร นี่ของท่านต้องบอกก็ต้องบริสุทธิ์ใช่ไหมคะ ขอให้รู้ว่าเออเราจะเจริญต้องไปด้วยมรรคแปดใครๆก็รู้มรรคแปดน่ะเราจะเจริญมรรคแปดเราจะทำอย่างไร ฮะ ทำยังไงมรรคแปดเจริญยังไง ต้องเจริญสติปัฏฐาน ขอให้รู้หลักนี่นะคะ เราจะทำมรรคแปดทำไงขึ้นต้นสมาธิเห็นเห็นอริยสัจสี่งั้นเหรอเราจะเห็นอริยสัจสี่ก่อนอย่างนั้นเหรอ ไม่ได้ ต้องเจริญสติปัฏฐาน การเจริญมรรคนั่นแหละคือการเจริญสติปัฏฐานอ่าหรือการเจริญสติปัฏฐานนั่นแหละคือเจริญมรรคแปด นี่ ดูก่อนแม่ภิกษุนะคะเนี่ยอันนี้บริสุทธิ์นะคะ อันหนึ่งสิกขาบททั้งหลาย ที่พระพุทธองค์ทรงตรัสเรียกชื่อว่าทุกขา ทุก เรียกว่าขุด ขุทานุ ขุทกะสิกขาบท น้อยและ น้อยและน้อยตามลงมาแปลว่าน้อยน้อยนะคะ สิกขาบทน้อยน้อย สิกขาบททั้งปวงนี้ ก็ได้นามชื่อว่า อภิสมาจาริกศีล นี่นี่ศีลสองนะคะ อภิอภิ อภิสมาจาริกศีลกับอภิพรหมจรี พรหมจริยกศีล คู่หนึ่ง ทีนี้ โลกียศีล โลกียศีลอันเป็นเศษชื่อว่าอธิพรหมจริยกศีล อันหนึ่งศีลอันนับเข้าในวิภังค์ทั้งสอง คือภิกขุวิภังค์และภิกขุณีวิภังค์ชื่อว่าอธิพรหมจริยกศีล หมายถึงว่า ในปาติโมกข์ ปาติโมกข์ของภิกษุ แล้วก็ปาติโมกข์ของภิกษุณี ก็ชื่อว่าอธิพรหมจริยกศีลเหมือนกัน ศีลนั้นก็เป็นเหตุที่จะให้บรรลุ ถึงมรรคผล นิพพาน เหมือนกันเพราะเหตุไรเพราะเหตุว่า ผู้ที่เข้ามาบรรพชาในสมัยนั้นน่ะ มีเจตนาโดยตรงทีเดียว เพื่อจะพ้นทุกข์เพื่อบรรลุมรรคผลนิพพาน โดยตรงไม่ได้มีอย่างอื่นเลย บริสุทธิ์ เป็นศีลวิสุทธิ บริสุทธิ์ไม่เจือด้วยกิเลส เจือด้วยอย่างอื่นเพราะฉะนั้นศีลนี้ก็ถือว่า เป็นอธิพรหมจริยกศีลคือว่าเป็นเบื้องต้นของพรหมจรรย์ แล้วก็เป็นเหตุที่จะให้บรรลุมรรคผล เพราะฉะนั้นถ้าหากว่า ศีลปาติโมกข์นี้เป็นวิสุทธิศีลก็สงเคราะห์เข้าใน ศีลวิสุทธินะคะในวิสุทธิเจ็ด ถ้าหากว่า ปาติโมกข์ ภิกษุณีภิกษุหรือภิกษุณี ถ้าถ้าหากว่าปาติโมกข์ ไม่สมบูรณ์แล้ว แล้วก็ไม่มีหวังเลย ที่จะได้มรรคผล เพราะว่าอะไร เพราะว่าศีลไม่เป็นวิสุทธิเมื่อศีลไม่เป็นวิสุทธิและจิตก็ไม่เป็นวิสุทธิ จิตไม่เป็นวิสุทธิและทิฏฐิก็ไม่เป็นวิสุทธิเป็นลำดับไป เพราะฉะนั้น ก็เป็นของลำบาก กว่าวิสุทธิชั้นเจ็ดเนี่ยก็ไม่ใช่ของง่ายตั้งแต่ศีลและวิสุทธิไปแล้วก็ลำบากเต็มที ที่จะให้บริสุทธิ์ได้ แต่ว่าถ้าหากว่าเป็นไปตามวินัย นะคะปาติโมกข์ภิกษุและภิกษุณีถ้าทำได้สมบูรณ์ก็บริสุทธิ์แล้วก็มีหวังเหลือเกินมีหวังที่จะได้มรรคผล บรรลุมรรคผลถึงแม้ในชาตินี้ก็ยังมีอยู่ถ้าปาติโมกข์บริสุทธิ์นะคะ ปาติโมกข์บริสุทธิ์แล้วแล้วก็ถึงเดี๋ยวนี้ฉันก็นึกว่ายังมีหวังอยู่มรรคผล เดี๋ยวนี้ ที่เรา ไม่ได้มรรคผลกันเวลานี้มรรคผลไม่มีมรรคผลเกิดไม่ได้ แก่บุคคลทั้งหลายเพราะเหตุอะไร เพราะเหตุว่าศีลไม่บริสุทธิ์ ตั้งแต่เบื้องต้นแล้ว ศีลไม่บริสุทธิ์เพราะฉะนั้นมรรคผลเกิดไม่ได้ถ้าศีลบริสุทธิ์แล้วมรรคผลก็เกิดได้ เพราะว่าอะไรในระหว่างที่ถือศีลนั้นน่ะถ้าศีลนั้นเป็นวิสุทธิแล้วแล้วก็ การถือศีล ไม่มีที่ไม่มีกิเลสอาศัยเลยคือไม่ได้ถือศีลเพื่ออะไรเลย ท่านปฏิบัติปฏิบัติวินัย ปฏิโมกข์ ภิกษุหรือภิกษุณีก็ตาม การปฏิบัติของท่านที่ตั้งใจปฏิบัตินะก็มุ่งหวังที่จะเพื่อความหลุดพ้นจากทุกข์ในสังสารวัฏนี้เท่านั้น ไม่ได้อย่างอื่นเลย เพราะฉะนั้น ถ้าหากว่าเดี๋ยวนี้ยังมีอยู่ก็มรรคผลก็ยังเกิดได้ง่าย แต่ถ้าศีลไม่บริสุทธิ์ไปแล้ว ก็ยิ่งลำบากนะคะแต่ที่จริงสำหรับ เนี่ยฆราวาสนะ ศีลห้าศีลแปดอะไรพวกนี้อุโบสถ ก็สามารถ จะบริสุทธิ์ได้ง่ายเพราะว่ามีศีลสิกขาบทมีน้อย แต่ว่าถึงฉะนั้นก็ยังหาบริสุทธิ์ยาก แม้แต่เพียงศีลห้าสิกขาบทเพียงห้าข้อเท่านั้น ศีลอุโบสถหรือศีลแปดนี่ก็ แปดข้อเท่านั้นแต่อย่างนั้นก็ยังหาบริสุทธิ์ยาก ถ้าเพียงศีลห้าข้อหรือแปดข้อนี้บริสุทธิ์จริงๆแล้ว ก็ยังสามารถบรรลุมรรคผลได้เหมือนกัน แต่ว่าคงจะบรรลุยากกว่าท่านที่มีศีลมาก ท่านที่มีศีลมากอย่างพระภิกษุหรือภิกษุณีอย่างนี้ ก็ถ้าศีลของท่านดีจริงๆแล้วก็บรรลุได้ง่ายกว่าปุถุชน ฆราวาสแต่ถึงอย่างไรอย่างไรก็ <coughs> บรรลุมรรคผลได้ก็ <coughs> เบื้องต่ำเท่านั้น เบื้องสูงก็ ยาก ยากที่จะบรรลุได้ นี่ท่านก็หมายถึงว่าจะ ปาติโมกข์ของภิกขุนะคะหรือของภิกขุณี ก็ชื่อว่าอธิพรหมจริยกะศีล ศีลที่เข้า ศีลที่เข้าในขันธวรรค ชื่อว่าอภิสมาจาริกะศีล ตัสสาสัมปัตติยา <coughs> ชื่อว่าอภิสมาจาริกะศีลนั้น พระภิกษุ กระทำบริบูรณ์ให้บริบูรณ์แล้ว อาทิพรหมจริยกะศีลก็สำเร็จมิได้วิกล แปลว่า อภิสมาจารนะคะ สิกขาบท ใน หมวดอภิสมาจาริกะศีลเนี่ยในหมวดเนี่ย ถ้าหากว่าทำได้สมบูรณ์แล้วก็วินัยนั่นแหละค่ะ วินัยนี่แหละสมบูรณ์แล้วนะคะ ก็ เมื่อนั้น อาทิ พระภิกขุกระทำให้ บริบูรณ์แล้วอธิพรหมจริยกะศีลก็สำเร็จมิได้วิกลแปลว่ามรรคทั้งแปดเนี่ยก็สมบูรณ์ ไม่วิกลวิการแปลว่าไม่ขาดตกบกพร่อง สมบูรณ์ พระ เตเนวาหะ พระเหตุนั้นพระเหตุการณ์นั้น องค์พระผู้ทรงพระภาคจึงตรัสเทศนาว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย โสอภิสมาจาริกัง พระภิกษุนั้นมิได้ยังอภิสมาจาริกะศีลให้บริบูรณ์ก่อนแล้วนี่พูดถึงวินัยนะ ถ้าวินัยไม่บริบูรณ์ก่อนแล้ว มรรคแปดก็ไม่บริบูรณ์นี่ และจะยังอธิพรหมจริยกะศีลให้บริบูรณ์ได้ด้วยเหตุอันใด เหตุอันนั้นจะเป็นที่ตั้ง แห่งผลหามิได้แปลว่าถ้าวินัยไม่สมบูรณ์แล้ว มรรคแปด ไม่สมบูรณ์ มรรคแปดเนี่ยจะเป็นที่ตั้งมรรคแปดจะเจริญไปถึงบรรลุมรรคผลน่ะ หาไม่ได้ ศีลมีสองประการคืออภิสมาจาริกะศีลและอภิพรหมจริยกะศีลดังนี้มีคำวินิจฉัยตัดสินในทุกกะเป็นเคารพสามนั้นว่า ศีลมีสองประการคือวิรัต วิรัตศีลและอวิรัตศีลนี่อีกอีกหมวดหนึ่งนะคะ ศีลสองเนี่ยนี่อีกหมวดหนึ่งหมวดที่อธิบายไปแล้วน่ะสามคู่และนี่อีกคู่หนึ่ง วิรัตศีลนั้น วิรัตศีล คือกิริยาที่จะเว้นจากบาปทั้งหลาย มีปาณาติบาตเป็นต้น อวิรัติศีลนั้น คือศีลอันเศษมีเจตนาศีลเป็นต้น เป็นอาทิ เรามองดูเจตนาศีลกับวิรัตศีลเนี่ย มันมันมองดูมันก็คล้ายๆกันไม่จริงมันก็เป็นศีลเหมือนกันนะคะ แต่ว่า ศีลเกิดขึ้นด้วยอำนาจ ของเจตนา ที่ตั้งใจไว้ ตั้งใจไว้ว่าจะเว้นอย่างนี้นะคะ แต่ว่าอาจจะไม่มีข้อเว้นก็ได้ คือว่าเราตั้งใจว่าจะเว้นอย่างละศีลห้าเราจะไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ล่วงกามเนี่ย แต่ว่าไอ้วัตถุนั้นน่ะ มันก็ยังไม่มาปรากฏที่จะให้พึงล่วงสิกขาบท อย่างนี้ก็ ก็ ศีลก็เป็นแต่เป็นด้วยอำนาจเจตนาที่เว้นไว้ที่ตั้งใจไว้ว่าจะเว้นแต่ที่จริงไอ้วัตถุนั้นยังไม่ไม่ปรากฏเลยอ่า อันนี้ก็ศีลก็เป็นด้วยอำนาจของเจตนานะคะ เศษคือศีลอันเศษ มีเจตนาเป็นต้นเป็นอาทิ เป็นสองประการอย่างนี้ส่วนวิรัตน่ะจะเจตนาหรือไม่เจตนาก็ตาม เมื่อ ไม่ใช่รับศีลมาก่อน ไม่ใช่ตั้งใจไว้ก่อนแต่ว่าเมื่อประสบอารมณ์ที่ควรจะล่วงแล้วก็เว้นได้ ไม่ล่วง ไม่ต้องไปสมาทาน แต่ว่าเว้น ถึงคราวที่อารมณ์ที่จะต้องล่วงแล้วก็ไม่ล่วงเว้นเสียอย่างนี้ก็เป็นศีล เรียกว่าวิรัตศีลนะ นี่หมวด ทีนี้ นี่หมวดที่สามนะคะทีนี้หมวดที่สี่คู่ที่สี่คู่ที่สี่ในจตุกะที่สี่ มีคำว่า วินิจ มีคำวินิจฉัยว่า ศีลมีสองประการ คือนิสิตศีล แล้วก็ อนิสิตศีล มีสองมีสองอย่างนี่มีอีกคู่หนึ่งนะคะคู่ที่สี่นะ นิสิตศีลนั้นมีอัตถะว่า อัตถะนี่ หมายถึงเนื้อความนะคะ เนื้อความหรือความหมาย มีอัตถะว่า นิสัยนั้น นิสัยหรือนิสยะนั่นน่ะมีสองประการ คือตัณหานิสัย และทิฏฐินิสัย